สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic ครับ เดินทางมาถึงการแบ่งปันปลากัดสวยงามครับเพื่อศึกษาอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์ อี พี ที่ แปดสิบสี่ แล้วครับคุณผู้ชมครับ อี พี นี้ก็คัดสายพันธุ์หลากหลายครับคุณผู้ชมมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นด้วย number หนึ่งเลยครับสายพันธุ์เป็น multicolor metallic bead เข้ากับ copper ครับคุณผู้ชมครับ base เป็น yellow นะครับ ของตัวนี้เครื่องอลังการงานสร้างเลยครับคุณผู้ชมครับ แบ่งปันให้เบาๆครับ number หนึ่งครับ หนึ่งแปดศูนย์ครับผู้ชมครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ค่าเดินทางเหมาๆครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะ F กี่ตัวจองกี่ตัวก็แปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ number หนึ่งครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่กำลังเดินทางเข้า หนึ่งจุดห้า พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ ต่อมา number สองคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor อวตารครับเอา crossbreed กับ multicolor metallic copper ครับ น้องเป็นปลาเด็กชุดใหม่ที่เพิ่งคัดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะน้องไซส์ยังเด็กนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่เรา นำมาเอา crossbreed ครับคุณผู้ชมครับในส่วนของที่เป็น multicolor อวตารนะครับ breed เข้ากับ metallic copper นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาแบบนี้ครับแต่ก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นอวตารที่ on skin ร่วมเข้ามาจุนะครับคุณผู้ชม เครื่องใหญ่มากครับตัวนี้แล้วก็เราพัฒนาตะเกียบมาให้เดี่ยวๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบสไตล์นี้ครับเป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งเกรดพ่อพันธุ์นะครับคุณผู้ชมครับ ขัดหัวบ่อมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะ number สองครับแบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ มาชมต่อที่ number สามครับก็จะเป็นคอกเดียวกับ number สองนะครับคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor อวตารนะครับเอา crossbreed กับ multicolor metallic copper นะครับคุณผู้ชมครับ pattern ของน้องก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีกลิ่นอายความเป็นลายตุ๊กแกครับเข้ามาผสมผสานกับความเป็น metallic ครับ สังเกตได้เลยว่าในส่วนของที่เป็นกระโดงของน้องนี่คือมีความเป็น metallic ปุ่มเกล็ดเคลือบเงาชัดเจนมากนะครับ แล้วก็บน body ของน้องก็จะเป็นลายตุ๊กแกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะชุดนี้อัตราการลอกดีครับการจ่ายที่หลากหลายมากครับคุณผู้ชมครับ number สามครับแบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับท่านใดชอบครับก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับแต่ขอเน้นย้ำนะตัวนี้เป็นไซส์ junior นะครับไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับไปใช้ฟอร์ม breed ได้ยาวๆทำเพาะพันธุ์ได้ยาวๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อที่ number สี่ครับเป็นปลาชุดใหม่เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor metallic copper นะครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ ชุดนี้ก็พัฒนามาสีอัตราการลอกดีมากครับสีเข้าเร็วมากนะครับคุณผู้ชมครับน้องอายุประมาณสามเดือนนิดๆแล้วก็เครื่องใหญ่มากครับตัวนี้ก็คือเป็นหัวบ่อครับคุณผู้ชมครับคัดขึ้นมาครับเป็นเกรดพ่อพันธุ์ครับ คัดมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับไซส์ หนึ่งจุดสาม นะคุณผู้ชมครับดูเครื่องดู detail ของน้องครับแล้วก็ที่สำคัญครับ base เป็น yellow นะครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ พัฒนามาทั้งเครื่องแล้วก็ตะเกียบเดี่ยวๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมท่านใดมองหาครับ เพาะพันธุ์ดาวรุ่งดีๆครับไปใช้ breed ใช้ฟอร์มได้ยาวๆครับคุณผู้ชมครับ number สี่ครับแบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะคุณผู้ชมครับ มาชมต่อที่ number ห้าคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor metallic copper นะครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาชุดใหม่ที่ทางฟาร์มพัฒนาขึ้นมานะครับก็สังเกตได้ว่าชุดใหม่ๆนี้เราจะเน้นเรื่องโครงสร้างนะครับคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งที่สำคัญจะพยายามพัฒนาตะเกียบมาให้เดี่ยวๆแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมดูเครื่องน้องครับ base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ชุดในคอกนี้อัตราการลอกดีครับแล้วก็สีเข้าเร็วมากครับการจ่ายที่หลากหลายเลยครับคุณผู้ชมครับท่านใดมองหาเพาะพันธุ์ดาวรุ่งดีๆสักหนึ่งตัวครับแนะนำน้องตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้คัดสวยๆมาให้เลยครับ number ห้าครับแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับ ค่าเดินทางเหมาๆที่แปดสิบนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อครับผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ ต่อมา number หกคุณผู้ชมครับมาดู Sweet Pastel กันบ้าง base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมครับน้องตัวนี้ครับไซส์ หนึ่งจุดสาม ครับเพิ่งคัดหัวบ่อมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะครับ number หกครับ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับท่านใดชอบสไตล์นี้ก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมา number เจ็ดครับคุณผู้ชมครับ metallic copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม กว่าๆครับกำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับ เครื่องโครงสร้างอลังการเลยครับท่านใดชอบสไตล์ copper นะครับคุณผู้ชมครับหางใหญ่ๆครับตะเกียบเดียวๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเกรดเพาะพันธุ์นะครับมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับคัดหัวบ่อมาเช่นเดียวกันครับ number เจ็ดครับแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถที่จะ จับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ Number แปดคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor อวตารครับเอา crossbreed กับ metallic copper นะครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบสไตล์นี้ก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นกลิ่นอายความเป็นมอมแมมแบบนี้ทั้งตัวคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญใส่หน้ากากเท่ๆมาด้วยครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับมาเท่มากครับ number แปดครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับค่าเดินทางเหมาเหมาที่แปดสิบนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อครับผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มาชมต่อที่ number เก้าคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่กำลังเดินทางเข้า หนึ่งจุดห้า นะครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับท่านใดชอบสไตล์นี้ครับผมแบ่งปันให้เบาๆครับ number เก้าครับแบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ ชมต่อมาที่ number สิบคุณผู้ชมครับยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับ มาจากคอก Metallic Copper นะครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับคุณผู้ชมครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับท่านใดมองหาสไตล์ เหลืองพายดำแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ สามารถจับจองได้ครับ number สิบครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับพร้อม breed พร้อมพัฒนานะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมา number สิบเอ็ดคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor อวตารนะครับเอา crossbreed กับ metallic copper เช่นเดียวกันครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ number สิบเอ็ดครับแบ่งเบาๆที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ท่านใดชอบสไตล์มอมแมมพายดำครับคุณผู้ชมครับ ก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับ ต่อมา number สิบสองคุณผู้ชมครับ multicolor metallic นะครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ปลาย หนึ่งจุดห้า ต้นครับ เครื่องใหญ่สะใจจริงๆครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาพร้อมพ่อพันธุ์พร้อม breed พร้อมพัฒนานะครับคุณผู้ชมครับ เครื่องใหญ่ๆครับเชียร์ตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมแบ่งให้เบาๆด้วยครับ number สิบสอง แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์คุณผู้ชมดูเครื่องน้องครับ กลิ่นอายความเป็น metallic cop ในชัดดีจริงๆครับในส่วนของที่เป็นกระโดงนะครับคุณผู้ชม ชมต่อมาที่ number สิบสามคุณผู้ชมครับ multicolor อวตารเอา crossbreed กับ metallic เช่นเดียวกันครับ ฝั่งนี้ ลายตุ๊กแกนี้เดินบันเทิงเริงใจดีจริงๆครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ครับก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ number สิบสามครับแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับค่าเดินทางเหมาๆที่แปดสิบนะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number สิบสี่ครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic ครับ breed เข้ากับ copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนานะครับคุณผู้ชมครับ base เป็น yellow นะครับตัวนี้ครับคุณผู้ชม ท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆครับเครื่องใหญ่ๆอลังการงานสร้างครับคุณผู้ชมครับ แนะนำน้องตัวนี้เลยครับ number สิบสี่ครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับท่านใดชอบนะครับปลากลุ่มเกตสไตล์กลุ่มเกตเคลือบเงาครับคุณผู้ชมครับแนะนำน้องตัวนี้เลยครับ ต่อมา number สิบห้าคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับอันนี้เป็นชุดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับน้องอายุสามเดือนนิดๆนะครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสอง ปลาย หนึ่งจุดสาม ต้นครับ คัดหัวบ่อเกตพ่อพันธุ์มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับท่านใดมองหานะครับพ่อพันธุ์ junior ครับ ไปฟอร์มใช้ breed ได้ยาวๆครับตัวนี้หนึ่งตัวครับที่น่าใช้ทำสายใช้ทำพ่อป่านะครับคุณผู้ชมครับ โครงสร้างดีเครื่องดีหางใหญ่นะครับตัวนี้ number สิบห้าครับแบ่งเบาๆที่หนึ่งแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ เน้นย้ำนะน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับเป็น junior size นะครับแต่เครื่อง curve ดีครับหางใหญ่อลังการเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ ต่อมาที่ number สิบหกคุณผู้ชมครับ metallic copper เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลายครับกำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชมครับเครื่องใหญ่อลังการเลยครับ น้องมีตำหนิที่ชายน้ำนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผมแบ่งปันให้เบาๆแล้วกันครับ number สิบหกครับ แบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับอันนี้ไม่ส่งผลกับการ พันธุกรรมชั้นลูกนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เกิดจากการแสดงความรักในบ่อนะให้แย่งกันเป็นจ่าฝูงขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับเครื่องน้องสวยมากหางใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พาราที่แบ่งปันคุ้มค่ามากครับ ต่อมาครับ number สิบเจ็ดคุณผู้ชมครับเป็นชุดพาเทลหน้ากากนะครับชุดนี้ครับ สีก็สไตล์ออก sweet sweet pastel แบบนี้ครับ เครื่องใหญ่ๆเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ป้ายครับ หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ number สิบเจ็ดครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมลองเลื่อนดูนะค่าเดินทางเหมาเหมาที่แปดสิบครับ ต่อมา number สิบแปดคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor metallic กับเอาคอสปิดกับอวตารครับคุณผู้ชม น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ น้องตัวนี้เครื่องใหญ่มากครับแล้วก็ลายตุ๊กแกเดินกระจายแบบนี้ทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชมครับ หางน้องนี่คือสี่ shape เลยครับคุณผู้ชมครับกระโดง mohawk และก็ตะเกียบเดี่ยวเลยครับท่านใดมองหาเพาะพันธุ์โครงสร้างดีๆคุณผู้ชมครับแนะนำน้องตัวนี้เลยครับ น้องพร้อม breed พร้อมพัฒนานะครับ number สิบแปดครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับ ท่านใดสนใจหรือชอบสไตล์นี้ก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมา number สิบเก้าครับ multicolor metallic สไตล์ลายไฟนะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับพร้อม breed พร้อมพัฒนานะครับคุณผู้ชมครับ base น้องเป็น yellow นะครับเครื่องใหญ่มากครับน้องตัวนี้คุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆครับอีกหนึ่งตัวครับที่เชียร์แล้วก็แนะนำน้องตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ จ่ายได้หลากหลายเลยนะครับแล้วก็เข้าได้หลาย base ด้วยนะครับ number สิบเก้าครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับ number ยี่สิบครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic กับอัลคอสบิทกับอวตารเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ เครื่องใหญ่ๆหางใหญ่ๆอลังการเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number ยี่สิบครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับ ท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมครับก็จะเป็นคอกเดียวกับ number ยี่สิบนะครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับท่านใดชอบสไตล์นี้ก็สามารถจับจองได้นะครับ number ยี่สิบเอ็ดครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมา number ยี่สิบสองครับคุณผู้ชมครับ multicolor ครับ breed เข้ากับ metallic copper นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม กว่าๆกำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับน้องพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับท่านใดมองหานะครับในส่วนของที่เป็น yellow base นะครับตัวนี้แนะนำอีกหนึ่งตัวครับ number ยี่สิบสอง แบ่งเบาๆที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ ค่าเดินทางเหมาๆที่แปดสิบนะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาที่ number ยี่สิบสามคุณผู้ชมครับจะเป็นข้อเดียวกันเบอร์ number ยี่สิบสองนะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบสามครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับแบ่งเท่ากันนะครับ Pattern สไตล์ก็จะใกล้เคียงกันนะครับคุณผู้ชมครับ base เป็น yellow นะครับตัวนี้คุณผู้ชมครับท่านใดมองหา พ่อพันธุ์หนุ่มดาวรุ่งไว้ครับไว้พัฒนาสายพันธุ์นะครับก็สามารถจับจองได้นะครับ number ยี่สิบสามครับ แบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ มาชมต่อที่ number ยี่สิบสี่ครับสายพันธุ์เป็น multicolor metallic ครับเอา crossbreed กับ multicolor อวตารครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับกำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดห้า ครับพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับท่านใดชอบสไตล์นี้ก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบสี่ ครับแบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับ ต่อมา number ยี่สิบห้าคุณผู้ชมครับ multicolor metallic copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสไตล์กลุ่มเกล็ดเคลือบเงาครับนี่น้องใส่หน้ากากมาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบห้าครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ ลองดูครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ contact มาได้เลยนะครับแล้วก็แจ้ง number กับแอดมินแอดมินรอตอบท่านอยู่นะครับ number ยี่สิบห้าครับตัวนี้แบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์นะคุณผู้ชม ต่อมาครับ number ยี่สิบหกครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ผมชอบมากคุณผู้ชมครับ pattern สไตล์ของเขาแบบเลอะเทอะมอมแมมดีครับคุณผู้ชมครับน้องตัวนี้ครับ base น้องเป็น yellow ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดู pattern ดู detail ดู gene dominant บนตัวน้องครับ ตัวนี้ก็คือเอ่อเป็นปลาที่ F สูงสูงนะครับคุณผู้ชมครับดู สีดู coat color ที่ชายน้ำของน้องครับ ตัวนี้ครับท่านใดมองหาพ่อพันธุ์ดีๆครับจ่ายสีแน่นๆครับแนะนำตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ number ยี่สิบหกครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ ชมต่อที่ number ยี่สิบเจ็ดคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor ครับ breed กับ metallic copper นะครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม กำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสาม กว่าๆแล้วนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็สามารถพร้อม breed ได้แล้วครับ number ยี่สิบเจ็ดครับท่านใดมองหา พ่อพันธุ์ที่เป็นชุดใหม่ๆที่เราคัดขึ้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็น F สูงๆแล้วครับอัตราการลอกดีๆอัตราการจ่ายดีๆเครื่องใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตะเกียบเดียวๆแบบนี้เลยครับ number ยี่สิบเจ็ดครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number ยี่สิบแปดเป็นป่าพัฒนานะครับทุกๆ อี พี นะครับก็จะมาแบ่งปันให้นะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของป่าพัฒนาแฟนซีนะครับชุดนี้ก็จะแบ่งที่น้องเพชรผู้นะครับแบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับทุกตัวนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้มีเวอร์ชั่นใหม่มาแบ่งให้สองตัวนะครับคุณผู้ชมครับเป็น Black Vanda หรือ Black Armageddon นะครับเป็นที่เป็นชุดป่าพัฒนาเหมือนกันครับเดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะแบ่งในส่วนของพาราเท่าไหร่ครับมาดูตัวที่ยี่สิบแปดก่อนแล้วกันตัวนี้นะคุณผู้ชม ก็สีครับก็คือจะเป็น จะออกเป็น metallic ไปแล้วครับเม็ดข้าวโพดเริ่มเดินแล้วนะครับคุณผู้ชมครับน้องอายุสามเดือนนะแล้วก็ชุดนี้ครับยิ่งอายุยิ่งดีหางยิ่งโผล่นะครับคุณผู้ชมครับลองดูครับแล้วก็ในส่วนของหางครับชุดนี้แตก balance ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับหางแตกสองกระโดงแตกก้านเดียวนะครับผู้ชมครับ ท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาที่ number ยี่สิบเก้าคุณผู้ชมครับยังอยู่กับป่าพัฒนานะครับ น้องตัวนี้หางโพดีนะคุณผู้ชมครับผมว่าหางออกเป็น round tail แล้วก็ออกโพโพดีเชื่อว่าเข้าอายุนะครับหางน่าจะเป็นโพเลยนะครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ number ยี่สิบเก้าครับแบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับสีใกล้จะเต็มแล้วนะครับตัวนี้ตะเกียบยาวๆครับใช้น้ำยาวๆเลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับลองดูครับน้องอาจจะยังกางไม่ค่อยดีนะครับคุณผู้ชม ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับ number ยี่สิบเก้าแบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ มาชมต่อที่ number สามสิบครับยังอยู่กับป่าพัฒนาอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์ตัวนี้ base เป็น yellow เลยนะคุณผู้ชมครับเราดูดีสี ตัดกับ pattern ในส่วนของฟินที่เป็น dragon ครับคุณผู้ชมครับ สีสวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบครับแบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับท่านใดชอบหรือมองหานะครับในส่วนของป่าพัฒนานะครับคุณผู้ชมครับ ชุดนี้ผมมาแบ่งปันให้ไปพัฒนากันนะครับ ต่อมาที่ number สามสิบเอ็ดคุณผู้ชมครับยังอยู่กับป่าพัฒนาอยู่นะครับ น้องตัวนี้ก็เป็นแบบเป็น yellow เช่นเดียวกันครับผมเชื่อว่าชุดนี้ถ้าสีเข้าเต็มน่าจะสวยมากนะครับคุณผู้ชมครับ ลองดูครับถ้าสีเข้าเต็มก็คือไปฟอร์มอีกสักเดือนกว่าๆหรือว่าสองเดือนผมเชื่อว่าสีน่าจะ full block เลยครับป่าป่าจะเต็มฟอร์มที่สี่เดือนหรือสี่เดือนครึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ หรือประมาณห้าเดือนบางสายพันธุ์นะครับ ชุดนี้ ผมชอบสีของน้องเขาจริงๆครับแล้วก็ชอบในส่วนของ การหางที่แตก balance ดีจริงๆครับ number สามสิบเอ็ดครับแบ่งที่หนึ่งศูนย์ศูนย์เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมครับ ชุดนี้ก็สามารถที่จะมา cross breed ในส่วนของ เอช เอ็ม บี เค เพื่อปรับ ในส่วนของพันธุกรรมนะครับให้แข็งแรงขึ้นนะครับก็สามารถที่จะ cross breed กับ เอช เอ็ม บี เค ได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ ชมต่อมาครับที่ number สามสิบสองคุณผู้ชมครับยังอยู่กับป่าพัฒนาครับ โอ้น้องตัวนี้เวลา เข้าไซส์นะผู้ชมนะตอนนี้ก็คือน้องไซส์จุดสี่นะครับ หางก็จะเริ่มมีความเป็นโพมีกลิ่นอายความเป็นป่ามากขึ้นเลยครับแล้วก็ตะเกียบน้องยาวๆผู้ชมครับ number สามสิบสองครับแบ่งเท่ากันครับที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้ครับอืมตัวนี้ชอบจริงๆหางแตก balance ดีจริงๆครับแล้วก็หางแตกสองกระโดงก้านเดียวครับตะเกียบยาวๆใช้น้ำยาวๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาป่าพัฒนาครับผมมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆครับที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบสองครับมาชมต่อที่ number สามสิบสามครับอีกหนึ่งการ revolution ครับในส่วนของ ป่าพัฒนาครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นธีมของ Black Vanda ครับหรือว่า Black Armageddon นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นพร้อม breed พร้อมพัฒนาครับ อีกหนึ่ง pattern อีกหนึ่งเวอร์ชันเป็นของป่าพัฒนาครับ ชุดนี้ผมแบ่งค่อนข้างที่จะน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเก็บไว้พัฒนาอีกหนึ่งเลเวลครับ เดี๋ยวถ้าได้ชุดใหม่ๆขึ้นมาก็จะมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ number สามสิบสาม ครับ ถ้าเป็นชุดนี้ผมแบ่งที่ สามห้าศูนย์ ครับ ท่านใดชอบหรืออยากพัฒนาไปด้วยกันครับ ก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ มีน้องในส่วนของเพศเมียร่วมคอกแบ่งให้ด้วยนะครับ แต่พาราก็จะแตกต่างกับในส่วนของ ชุดแฟนซีก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าชุดนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งชุดครับที่เป็นธีมเรือธงครับ ที่เราจะใช้พัฒนาในส่วนของป่าเป็นหลักที่จะทำสีใหม่ๆนะคุณผู้ชมครับ สีที่เป็น rare item ครับ แล้วก็ใช้เป็น base foundation หลักเลยครับคุณผู้ชมครับ ลองดูครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้เช่นเดียวกันครับ number สามสิบสาม แบ่งที่ สามห้าศูนย์ ครับ ต่อมาที่ number สามสิบสี่ คุณผู้ชมครับ จะเป็นน้องเพศเมียนะครับ จาก สามสิบสี่ ถึง ห้าสิบ จะเป็นน้องเพศเมียทั้งหมดนะครับ วันนี้มี ห้าสิบ number นะครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบสี่ ครับ เป็น last new generation ครับ ในส่วนของ multicolor อวตารครับ คัดหัวบ่อมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ น้องเพศเมียไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็พัฒนามาพร้อมกับเครื่องแล้วก็ลายตุ๊กแกที่เดินกระจายแบบนี้ครับ สวยมากคุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาแม่พันธุ์ multicolor อวตารดีๆครับ แนะนำตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบสี่ ครับ แบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ครับ เอฟ ซี อวตารห้ามพลาดครับชุดใหม่ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับลองดูครับ ท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ มาชมต่อที่ number สามสิบห้า ครับกับ แม่พันธุ์สาวดาวรุ่งชุดใหม่ๆที่เราพัฒนาขึ้นมาคุณผู้ชมครับ body ยาวๆหางใหญ่ๆแบบนี้ครับ ท่านใดมองหาแม่พันธุ์ดีๆครับในการที่จะพัฒนาสายพันธุ์นะครับหรือว่าในส่วนของที่จะไปเอา crossbreed ที่บ้านท่านครับแนะนำน้องตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบห้าครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับ ชมต่อมาที่ number สามสิบหกครับ เป็นอีกหนึ่งชุดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับที่คัดหัวบ่อขึ้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ น้องยังเป็น junior size อยู่นะครับไซส์ หนึ่งจุดสอง ปลาย หนึ่งจุดสาม ต้นนะครับคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor อวตารครับเอา crossbreed กับ metallic เช่นเดิมครับคุณผู้ชมครับ ลายฝั่งนี้เดินได้บันเทิงเริงใจดีจริงครับ pattern คุณผู้ชมครับ number สามสิบหกครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับแต่น้องยังเป็น junior size นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมต้องไปขุนต่อยนิดนึงนะ ต่อมา number สามสิบเจ็ดคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor อวตารครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุด New Generation นะครับคุณผู้ชมครับคัดหัวบ่อมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ ดู pattern ดู detail ของน้องดูลายตุ๊กแกน้องเดินคุณผู้ชมครับ บันเทิงเริงใจจริงๆครับตัวนี้ครับ number สามสิบเจ็ดครับแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับ ท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบแปด ครับ Multicolor Metallic Copper ครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลายครับ กำลังจะเดินทางเข้า หนึ่งจุดสี่ ครับ ท่านใดชอบสไตล์นี้ก็สามารถที่จะ จับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบแปด ครับแบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ number สามสิบเก้า ครับยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับ ยีนแฝงมาจากคอก Multicolor อวตารครับคุณผู้ชมครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบสไตล์เหลืองๆลายตุ๊กแกเดินบน body แบบนี้ครับจับจองได้ครับ number สามสิบเก้า ครับ แบ่งที่ สองห้าศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาครับพาคุณผู้ชมมาชม Yellow Galaxy ครับ ในส่วนของที่เป็น yellow base ฉ่ำๆไว้ใบเหลืองๆบ้างคุณผู้ชมครับ ดูความเหลืองนะครับคุณผู้ชมครับเหลืองนี่เหลืองกล้วยหอมเหลืองใบๆแบบนี้เลยครับยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับคุณผู้ชมครับยีนแฝงมาจากคอก Multicolor Metallic Copper นะครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ อิทธิพลของ copper หรืออิทธิพลของ metallic นะครับนั่นคือการเข็นยีนให้เหลืองฉ่ำๆใบๆแบบนี้ครับ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นพร้อม breed พร้อมพัฒนาเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ท่านใดชอบสไตล์เหลืองๆฉ่ำๆใบๆแบบนี้ก็จับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมา number สี่สิบเอ็ดคุณผู้ชมครับ Multicolor Metallic Copper ครับน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ ครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดชอบสไตล์กลุ่มเกล็ดเคลือบเงาแบบนี้ครับก็สามารถที่จะ จับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบเอ็ดครับแบ่งที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ ค่าเดินทางเหมาๆที่แปดสิบนะครับคุณผู้ชมครับช่องทางการติดต่อผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้ชมลองเลื่อนดูนะแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยครับว่า number ไหนที่ท่านชอบที่ท่านจองนะครับแอดมินจะตอบกลับเร็วๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาที่ number สี่สิบสองคุณผู้ชมครับ Multicolor ครับ breed กับ Metallic Copper ครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับผมขุนไข่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ไปถึงคุณผู้ชมพักน้องก็สามารถ breed ได้เลยครับ number สี่สิบสองครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับ ท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับชุดนี้อัตราการลอกดีมากครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สีสันการจ่ายที่หลากหลายเลยครับคุณผู้ชมครับลองดูครับท่านใดมองหาแม่พันธุ์ดีๆครับแนะนำน้องตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับต่อมาครับ number สี่สิบสามครับคุณผู้ชมชมแม่พันธุ์ตัวนี้ครับ ชุดนี้เป็นชุด produce ที่จ่ายเครื่องได้ดีมากนะคุณผู้ชมนะ ท่านใดอยากพัฒนาโครงสร้างนะครับคุณผู้ชมครับแนะนำตัวนี้ครับสายพันธุ์เป็น multicolor ครับ breed เข้ากับ multicolor metallic ครับคุณผู้ชมครับ ดู curve หางของน้องเลยการแรกเปิดได้ดีมากๆน้องไซส์ หนึ่งจุดสี่ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบสาม แบ่งเบาๆที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ ต่อมา number สี่สิบสี่ คุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น multicolor metallic copper ครับ ตัวเมตัวนี้คุณผู้ชมครับสวยมากครับคุณผู้ชมแล้วดูผมแบ่งพาราให้คุณผู้ชมครับ หนึ่งแปดศูนย์ครับตัวนี้ไม่ขออธิบายอะไรเยอะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าน้องเขา โชว์ในส่วนของสีสัน detail ของน้องเขาอยู่แล้วครับ ท่านใดมองหาแม่พันธุ์ดีๆคุณผู้ชมครับตัวนี้เลยครับแนะนำอีกหนึ่งตัวครับ มาชมต่อที่ number สี่สิบห้าแม่สาวมอมแมมบ้างคุณผู้ชมครับอืมชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็คือจะเป็นชุด produce นะคุณผู้ชมครับที่เป็นมอมแมมทั้งชุดเลยครับคุณผู้ชมครับก็เริ่มทยอยมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมนะครับ อีกหนึ่งชุดใหม่ครับคุณผู้ชมครับที่คัดขึ้นมาแบ่งปันครับในส่วนของที่หัวคอกนะครับก็เริ่มทยอยทยอยเข้ามาเดี๋ยว ในส่วนของน้องเพศผู้ตอนนี้กำลังฟอร์มอยู่นะคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าครับมาจัดแบ่งให้ครับ ท่านใดชอบสไตล์มอมแมม pied ดำแล้วก็ base เป็น yellow แบบนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมชุดนี้ ได้เครื่องได้อลังการงานสร้างมากคุณผู้ชมครับลองดูครับท่านใดชอบก็สามารถจับจองได้ครับ number สามสิบห้าครับแบ่งเอ้ย number สี่สิบห้าครับขออภัยครับแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับ ต่อมา number สี่สิบหกครับคุณผู้ชมครับมาดูแม่สาวลายเสือต่อบ้างคุณผู้ชมครับ ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy นะครับมาจากคอก Multicolor อวตารครับคุณผู้ชม pied ดำเดินทั้งตัวเป็นลายเสือต่อแบบนี้เลยครับและที่สำคัญ ใส่หน้ากากเท่ๆมาให้ด้วยครับท่านใดชอบสไตล์นี้ครับมอมแมมแบบนี้ครับไม่เหมือนใครดีคุณผู้ชมครับ number สี่สิบหกแบ่งที่สามห้าศูนย์ครับ ค่าเดินทางเหมาเหมาแปดสิบนะคุณผู้ชมครับจะ F กี่ตัวจองกี่ตัวก็แปดสิบครับช่องทางการติดต่อครับ ผมปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับลองเลื่อนดูนะครับ มาชมต่อที่ number สี่สิบเจ็ดคุณผู้ชมครับสไตล์เหลืองๆบ้างครับ ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับมาจากคอก Multicolor Metallic ครับ หรือว่าเรียกเป็น Yellow Metallic ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับธีมนี้ครับเป็นปลาที่กลุ่มเกล็ดเคลือบเงาเรียบร้อยเลยครับ ท่านใดมองหาครับในส่วนของที่เป็น base เหลืองนะครับและกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาครับแนะนำตัวนี้ผมขุนไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ พร้อม breed พร้อมพัฒนาครับคุณผู้ชมครับ number สี่สิบเจ็ดแบ่งเบาๆที่หนึ่งแปดศูนย์ครับ ท่านใดมองหานะครับหรือจะไปต่อยอดในส่วนของที่เป็นเติม metallic ให้เป็น base เหลืองคุณผู้ชมครับแนะนำตัวนี้เลยครับลองดูครับ มาชมต่อที่ number สี่สิบแปดคุณผู้ชมครับสายพันธุ์เป็น Multicolor อวตารครับเอา crossbreed กับ metallic ครับคุณผู้ชมครับ น้อง pied ดำเดินทั้งตัวแบบนี้ครับขุนไว้ขุนไข่ไว้คุณผู้ชมเรียบร้อยครับ ท่านใดชอบสไตล์มอมแมมลายตุ๊กแกครับ base ตรงนี้เป็น yellow นะคุณผู้ชมนะ เข้าได้หลายๆ base เลยครับผู้ชมครับแต่แนะนำเข้ากับอวตารดีกว่าครับท่านใดชอบสไตล์ลายตุ๊กแก pied ดำแบบนี้ครับ จับจองได้คุณผู้ชมครับ number สี่สิบแปดครับแบ่งที่สองห้าศูนย์ครับ ค่าเดินทางครับขออนุญาตเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับค่าเดินทางเหมาเหมาแปดสิบนะคุณผู้ชม F กี่ตัวจองกี่ตัวก็แปดสิบนะครับ ต่อมา number สี่สิบเก้า คุณผู้ชมครับแม่พันธุ์ตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมครับ ท่านใดมองหาแม่พันธุ์ดีๆ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ดูการหางของน้องเลยก็แรกเปิดดีมากครับ สายพันธุ์เป็น multicolor ครับ bead กับ metallic copper ครับคุณผู้ชม ดูยีนสีที่ on skin ร่วมกันครับตัวนี้บันเทิงเริงใจเลยครับ number สี่สิบเก้า ครับแบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ ท่านใดชอบก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ ท่านใดมองหาแม่พันธุ์ดีๆครับเชียร์ตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ต่อมา number ห้าสิบ คุณผู้ชมครับเป็นปลาชุดใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับ ที่คัดหัวบ่อขึ้นมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสามเนี่ยเป็น junior size อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ดูยีนสียีน dominant ที่ on skin บนตัวน้องคุณผู้ชมครับ สายพันธุ์ครับเป็น multicolor อวตารครับ bead กับ metallic copper นะครับคุณผู้ชมครับ น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับคุณผู้ชมครับยังเป็น junior size อยู่นะอันนี้ขออนุญาตเรียนแจ้งไซส์คุณผู้ชมก่อนนะ number ห้าสิบ number สุดท้ายของ อี พี นี้ครับแบ่งที่ หนึ่งแปดศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับ ลองดูครับ ก็ตอนนี้อาจจะขยับในส่วนของที่จำนวนของน้องลงมาเหลือจะประมาณสัก ห้าสิบ number นะคุณผู้ชมนะก็คือได้เอ่อเขาเรียกอะไรคือได้ถ่ายง่ายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัพบ่อยๆนะครับ เพราะว่าปลาชุดใหม่ๆ ตอนนี้ทยอยขึ้นมาเยอะมากๆคุณผู้ชมครับหลากหลายเวอร์ชันมากครับ ก็ถ้าจะมีชุดใหม่ๆ ชุดไหนขึ้นมาครับ ก็จะพยายามจะพยายามมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับ อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ครับคุณผู้ชมครับเลี้ยงปลาให้สนุกแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงปลาครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ